ทางพรีเมียร์ลีกมีให้เลือกกันเยอะแยะมากมายนะครับ ต้องบอกว่าสนุกสุดมันแน่นอนวันนี้มีเตะกันหลายคู่ครับ เพราะว่าเอเชียนคัพหรือว่าแอฟริกันเนชั่นคัพเนี่ยเข้าไปถึงรอบลึกๆแล้ว นักเตะที่ตกรอบก็กลับมากันครบครันครับ ถือว่าเต็มสูบครับ วันนี้นะครับผมจะเจาะดอกให้กับเพื่อนๆเหมือนเดิมนะครับ ใครที่เป็นสไตล์เจาะดอกนะครับ ติดตามกลุ่มชี้เป้าฟุตบอลไว้เลย ผมไม่ใช่ประเภทหวานนะครับ หวานไปเรื่อยหวานไปซ้าผมไม่ทำครับ เจาะเน้นๆ วันนี้นะครับทางเข้าหน้าช่องถ้ายังไม่ได้เป็นครอบครัวเดียวกับเรานะครับ ก็เข้าไปพิสูจน์ได้ครับว่า community กลุ่มฟุตบอลที่ดีที่สุดในไทย เขาเป็นยังไงนะครับ ฝากไว้ด้วยครับ เมื่อวานก็สดชื่นกันไปติดๆวันนี้เดี๋ยวผมจัดให้ครับ สภาพความพร้อมครับ วันนี้ทีมที่ผมจะยกมาให้หนึ่งตัววันนี้เป็นเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับ ทีมที่ต้องบอกว่าหนีตายครับ เป็นตัวเต็งอันดับหนึ่งนะครับในการตกฤดูกาลตกชั้นเลยทีเดียวนะครับ เจอกับแอสตันวิลล่าที่ลุ้นพื้นที่ยุโรป ต้องบอกว่าเชฟฟิลด์เนี่ยเกมรับแย่จริงๆครับ เมื่อผมเจาะลึกลงไปด้านในแล้วเนี่ยเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเสียประตูเยอะมากๆครับ เป็นอันดับหนึ่งของลีก แล้วถึงแม้ว่ากองหน้าหรือว่าแนวรุกจะทำได้ดีขนาดไหน แต่กองรับรั่วง่ายๆเนี่ยมันก็ทำให้สถานการณ์ของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดมันถึงเป็นแบบนี้ครับ ถึงแม้ว่านายประตูของเขานะครับจะเซฟเป็นอันดับหนึ่งของพรีเมียร์ลีกนะครับเฟเดอริงแฮมเนี่ยแต่ว่าไม่พอครับ เนื่องจากว่ากองหลังสเปอะสปะเหลือเกิน เกมรุกค่อนข้างใช้ได้ครับ เมื่อเจาะลงไปด้านในเนี่ยเชฟฟิลด์ถึงแม้ว่าจะแพ้แต่แพ้แบบมีประตู ชนะใจแฟนบอลแทบทุกนัดเกมรุกมันจริงๆครับ วันนี้ครับสภาพพร้อมเขาต้องเจอกับแอสตันวิลล่าต้องบอกว่าแอสตันวิลล่าเนี่ยมีข้อมูลภายในนะครับว่าเป็นทีมที่เกมเยือนแล้วเนี่ยทำประตูไม่ค่อยได้ 2 นัดล่าสุดในการเป็นเกมเยือนทำไม่ได้เลยครับสักประตูเดียวเมื่อเจาะลงไปถึง 3 นัดนะครับเขาทำได้เพียงประตูเดียวในการเป็นเกมเยือนครับถึงแม้ว่าจะมีหน้าฉากที่สวยหรูมีกองหน้าอย่างวัสกินแล้วก็ดิยอบี้ที่จี๊ดจ๊าดแต่เมื่อออกมาเป็นเกมเยือนแล้วเนี่ยสภาพไม่ดีครับ ตรงนี้โค้ชของเขาเล็งเห็นแล้วและน่าจะปรับแก้ในวันนี้สำหรับการเป็นทีมเยือนของแอสตันวิลล่าเพราะฉะนั้นการเจอกันวันนี้ครับต้องบอกว่าสูสีแล้วออกได้ทุกหน้าเลยนะครับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเกมรุกมันมากๆนะครับแม็กเบอร์นี่เจอกับแอสตันวิลล่าชี้เป้าฟุตบอลครับเชฟฟิลด์วันนี้ในบ้านสู้ลืมตายแน่นอน ศักยภาพของเขาในเกมรุกผมไม่สงสัย แต่เมื่อเกมรุกทำได้แล้วเกมรับยังห่วยเนี่ยก็มีโอกาสที่จะทำประตูได้แล้วก็โดนสูง เมื่อเปรียบเทียบกับแอสตันวิลล่าที่อูไนเอเมรี่คงเสริมในเรื่องของเกมรุกและเน้นมาเต็มที่วันนี้ผมมองว่าน่าจะแก้ไขสถิติที่ไม่ดีของเขา3นัดที่ผ่านมาแล้วน่าจะทำประตูได้ แต่วันนี้ผมบอกให้อาจมีเซอร์ไพรส์นะครับ ถ้าจะให้มองแบบคุณต๋วยนะครับ เลือกไปแบบชอบอย่างเดียวในเกมนี้ผมมองว่าทำประตูกันเยอะแน่นอน standard มีแน่นอนครับ3ประตู เพราะฉะนั้นเนี่ยแฟนๆสายสูงเนี่ยผมอยากให้จับตามองคู่นี้เอาไว้ครับ แล้วมองที่สกอร์สูงน่าจะทำประตูกันถึง 3 ประตูขึ้นไปครับ โครงการต่างๆนะครับ โครงการ3สวยๆเนี่ยผมจะวางไว้ในครอบครัวตัว V ที่ไม่ได้มีในโลกโซเชียลเข้าไปแล้วดูในโน้ตกลุ่มนิดนึงครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ